สบายดีพี่น้อง <c oughs> วันนี้ขั้วแบคขั้วแบคขวานมือสังหารหนู <c oughs> ขนาดเป็นมือสังหาร <c oughs> หขาั้วเสียวพอมทูทิตามาดินน้ำน้อมวันนี้นะจัดไปพี่น้องมาท่านตอนขั้วาอ่าผูงเนาะตับไตใสผู้มโนะพี่น้องเนาะ <c oughs> <c oughs>

ก็บีเีตับแล้วบีเที่ยตัปแต่กจะบีนะีนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเออหันตัวน้นบีดบีแต่ละเออแตกนย

หลังหักแล้เร็วทันทีแบบไปห้หองแอะอยู่กลางถางเลนรถต่ำอยู่ป่ะจ๊ะหะห้อ,ะหองแอะอยู่แถวถาง Được. Đây là mà à. Ừ. Cái hiến đó. Anh để ê ê hả? đi tháo mày เมื่อนแหงฮาโตผมเห็นหเนี่ยโอ้ยนนำหอบฉีบหอบแหลนไปเห็นอยู่ห่โอ้เออเอ้โอ้ยเตือ,อ,อ,อตน,น้ำมันแดดเบอร์ที่ร่องยาไปเบิ่งอยู่ห่ะคี่เห็นขาวๆแต่เดีคือ,อว่าจะคิดเมื่อยว่าตาละเห็นขาวๆอ,อย่าง hmm <coughs> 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 แม่บวดวเนื้อขึ้นุ่อมาใตขึ้นต้ไวเลยกันดูต่อ๋ออย่าโดดแดนล่ก่อะกันกับบูีแห้วก็ตือนโดดเปนแดนขาเบ็นห้องห้าแแม่เลยตัััดกนเอครบ ừm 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 đi ừm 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 rồi đấy ừm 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 tổ ừm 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 บีก็าหายด้วยแตกบีเผียเรแกไบอตองเนาะโอตองลยินตองกวปันกันกิน Bụng miệng là ngon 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 ล้างยนฮาร์ดโอ้ยสเออล้งฮาร์ดปดริ้วเออย้ไล่ไล่เอาที่ออกก็ออก้เออเดีบอลฮาร์ดมันมันหดเออเด้บอลบอิน้งมันฮาร์ดในิสซาพี่เรื่องสลามสาม มันว่าจะหักยังสาดด้้เอาเ้ากะไรอยู่หรอก็ง้อกัวายก็เขวบ้านเ้ากบไรธรรมดากันโบแานมมนติดยืมไม่ได้หรอ

คลิตอนกินตอนย่างก็ได้ร่งเฮ้ย่งคลิปนีเฮ้ยเอาบงสายเนี่ยโอ้โอ้ว่าขนาดเน่ยไม่กลวอ่ต่อโซดก็ไปด้อคู่บกกินดียบด้อคู่ดีบตีเดบดเจ้าเจ้าจะสดต ตรงไหตรงนาเขาคือเกูยอนยัอยู่นอ้าวัเดี่ยวส่วนพี่น้องส่วนทุกนอ้าวอ้าวจะพ่อ้าทุ้หัดิเอาเบิ้งขับยงใหญ่กบาทเบิ้งกดไลค์กดแชร์เรื่อยๆน้องดอ ยกโอเอน่นี่ติดาเน้องไม้ไฟแรกนงไม้ไฟกระพริบมาแลเบ้งสหายบอสอมเดันใจแสุดเหนิ่งๆเชียวนิ่งๆนิ่ๆอ่าโอ้ย ให้พี่นอนเบิ่งพี่น้องทักเต็มตาเด็มันสดบริโคชนเสียววี่น้อนขพี่อะเออห่ให้ก็แน่นนเสียวือปิดบนหนาใส่โดี่น้นๆอ่าเน้นพี่นอเน้น เสกข้าวกเชียวก็ไม่แน่นะเอาเอาข้าวกขดบ้าได้น้าจะหน้าตีหนอมันต้องดูสีไรเสียว่ันครับ

อากาเิลากันไปโดยบรรยากาศอ่าเพียงสนิทนะพี่น้องเขาขอบใจน้าที่ติดตามมูทิตาพักกินพักแสบจนจบวิดีโอเนาะอ่าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโออ่ำหนาเนาะกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อถ้าใครท่านกดติดตามกันกดติดตามให้แน่พี่น้องขอบใจบ๊ายบาย